ฟ้าไม่ว่าจะใกล้หรือไกลอยู่แห่งใด
สนับสนุนโดย Body Glove
นี้ขอเพียง เพื่อ
นิตยสาร F3 แฟนคลับแมกกาซีน
ไม่ว่าเรื่องใด ขอให้ ใจ โปรดอุ่นใจเพราะเรานั้นรักคุณ จะคอยดูแลช่วยเหลือให้คุณด้วยความเข้าใจ ให้เป็นไปตามต้องการ ใต้แผ่นฟ้าไม่ว่าจะใกล้หรือไกลอยู่แห่งใดวางใจในเรานี้ขอเพียง เพื่อให้คุณอุ่นใจ
คุณผู้ชมกำลังชม 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ครับ กับ AIS Present Channel 3 4+1 Superstar Concert น้องซีรออยู่ครับ น้องซีจะต้องสัมภาษณ์คนที่ ชมคอนเสิร์ตเสร็จแล้ว ผมและทุกคนอยากรู้ว่าเขามีความรู้สึกประทับใจมากน้อยแค่ไหนเชิญน้องซีเลยครับ
โอ้โหคุณผู้ชมคะสุดๆไปเลยค่ะสำหรับคอนเสิร์ตนี้ต้องถือว่าเป็นหนึ่งในคอนเสิร์ตที่สาวๆทั้งประเทศเนี่ยนะคะ ตั้งตารอคอยเลยก็ว่าได้ค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ ให้คุณผู้ชมไปดูกันดีกว่านะคะว่าคนที่เขาชมคอนเสิร์ตนี้จบแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกเหมือนซีหรือเปล่าหรือว่าเขาจะรู้สึกยิ่งกว่าซีอีกค่ะ ไปดูนะ วันนี้มาเชียร์ใครใน5หนุ่มคะ
อ๋อเชียร์ทั้งห้าหนุ่มเลยค่ะ
เชียร์ทั้ง5คนเลยต้องมีคนที่ชอบเป็นพิเศษสักคนหนึ่งเลยนะ
น่าจะเป็นณเดชน์นะคะ
ณเดชน์ค่ะ วันนี้มาเชียร์ใครใน5หนุ่มคะ
เอามาเชียร์พี่บอยปกรณ์ค่ะ
มาเชียร์พี่บอยปกรณ์ชอบตรงไหนของพี่บอยปกรณ์บ้าง
ชอบตรงมีหนวดนะคะ
ว้าย
อยากให้เธอ พบกับฉันยอมเสียทุกความ จะเพื่อร่ำลาความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปไม่รู้จักเธอ
ชอบพี่เคนค่ะ พี่เคนหล่อสุดๆ
กำเดาไหล
โอ้กิฟเก๋ เย้
หล่อมากค่ะ น่ารักอ่ะ เรารักหมาก
ที่เธอเป็นแข็งแรงที่ฉันแสดงที่แท้แทบขาดใจ อยากได้ถึงความรัก อยากได้คนเข้าใจ
ไม่ต้องวิ่งนะต้องเตะแล้วก็ เดี๋ยว เฮ้ย ทำอะไรเจ๊ เดี๋ยวทำอะไรเจ๊ เจ๊
เดี๋ยวเฮียบอยมีโชว์แล้วก็ให้คอยติดตามกัน มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
ชอบโชว์พี่บอยค่ะ พี่บอยกับพี่ออฟ
ใจไว้ก่อน
ณเดชน์ค่ะณเดชน์น่ารักมากโดยเฉพาะตอนเต้นกับพี่ป๋อค่ะน่ารักมากเลย ใช่ณเดชน์ขี้เล่น ยาย่ากับณเดชน์น่ารักมากเลยค่ะ เป็นโชว์ที่ประทับใจค่ะ
เป็นบทเพลงโลกแห่งความหมายแต่กูต้องเข้าไปไม่หยุดยั้ง ใครจะว่าเราเพลงแห่งควายคลัง ฉันก็ยังมีคน เข้าใจ
ก็สุดนะครับ รอบนี้สุดที่สุดแล้วก็รอบนี้สนุกที่สุด เป็นรอบสุดท้ายที่ผมว่าทุกคนปล่อยของหมดเลยนะ โชคดีมากครับที่มุกทุกอย่างที่เตรียมมาหรือมุกที่อยู่บนเวที มาได้สนุกมากเลยทีเดียวก็ถือว่าเยี่ยมมากครับวันนี้
เอาเด็ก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 ชุดจบเด็กฉันเลยจะออกมาโฮมาหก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 
นะครับเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยเจอกันมาตั้งนานโอเคนะครับ ออกมามาหากันรู้หรือเปล่าเราก็อยากเจอ
ค่ะก็ต้องขอบคุณพี่ณเดชน์ด้วยนะคะที่ชวนให้มาเป็น guest ในคอนเสิร์ตนี้ เพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตที่สนุกมาก แล้วก็ เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ
ขอขอบคุณเอสชีวิตในแบบคุณนะครับ เมืองไทยประกันชีวิตเครื่องดื่มแชสซี่ สิงห์ปตทและคริสตัลไวท์พาร์คนะครับ ขอบคุณช่อง3ที่ให้ผมทำคอนเสิร์ตในวันนี้ ขอเสียงปรบมือให้กับหุ้นส่วนผมจอห์นนี่อฟเน่ครับอยู่ข้างหลังครับ มาโก้มาเลอร์ คุณบอยปกรณ์ มาร์คปริน เคนภูทู ณเดชน์คูกิมิยะ ขอบคุณทุกท่านครับและ พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนครับที่ทำให้คอนเสิร์ตในครั้งนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์อย่างมีความสุขมากที่สุดจนกว่าเราจะได้พบกันใหม่ครับขอบคุณมากครับ
ได้รักเธอ
ไม่ใช่แล้ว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 
เขาบอกว่ามันมากมันมาก
จริงครับ
คือร้องกันแบบว่าจริงๆเสียงแหบไปหมดเลย
เสียงณเดชน์เป็นไงสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับเป็นพี่อ่าง
สวัสดีครับ
เราทุ่มสุดตัวจริงๆแล้วก็ได้ผลตอบรับที่กลับมายอดเยี่ยมจริงๆพวกเราขอบคุณมากๆครับ
แล้วต้องบอกว่าแฟนๆน่ารักมากแล้วก็แบบให้การร่วมมือแบบสุดยอดมากต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ
ที่สำคัญเลยต้องขอบคุณผู้ที่ให้เกิดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นได้
เสียงจะหมดแล้ว
ถูกต้องนะขอบคุณพี่อาร์มนะครับขอบคุณครูด้วยขอบคุณทุกส่วนที่เกี่ยวข้องเลยครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณช่อง3ครับ
ขอบคุณบริษัท searchentertainment ครับผม
ขอบคุณดีแดนซ์ครับ
ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ให้การสนับสนุนและคอยติดตามผลงานของเราตลอดครับผม
พวกเราขอบคุณมากนะครับ
จะคอยดูแลช่วยเหลือให้คุณด้วยความเข้าใจ ให้เป็นไปตามต้องการ ใต้แผ่นฟ้าไม่ว่าจะใกล้หรือไกลอยู่แห่งไหนวางใจในเรานี้ขอเพียง เพื่อให้คุณอุ่นใจ ไม่ว่าเรื่องใด ขอให้คุณอุ่นใจ